สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มา เรียนรู้ต่ออีกนะครับวันนี้ทำอะไรบ้างวันนี้ก็คือ ชมคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็ทำแบบฝึกหัดห้าข้อ นะครับใครที่ยังไม่ได้ทำงานของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่เป็นงานลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันขอให้กลับไปทำด้วยในเวลาที่เหลือส่วนใครที่ทำแล้วก็ ชมคลิปนี้ทั้งหมดนะครับฟัง เสร็จแล้วก็เปิดเอกสารที่เป็น อะตอมชุดการเรียนชุดที่สามนะครับ แนบที่แนบมาด้วยเนี่ย ครับพร้อมกันเพื่อที่จะเอา ข้อมูลไปตอบคำถามในห้าข้อนี้ วันนี้เอาเท่านี้ไม่ต้องเยอะแยะมากมายอ่ะมาชมคลิปต่อได้เลยครับ นักเรียนจำการทดลองอันนี้ได้ไหมครับ หลายคนที่ส่งงานมาน่าจะได้ชมแล้วนะครับเดี๋ยวจะ มาทบทวนอีกทีหนึ่งสำหรับ ข้อค้นพบนะครับ หลายคนได้ดูคลิปนี้ไปแล้วนะ ทดลองเชิงเสมือนนะครับ การทดลองก็คือมี มีแม่เหล็กสองอันนะครับ A กับ B นะครับ แม่เหล็กอันเนี้ย ถ้ายิงตรงไปที่แนว เดียวกันกับแม่เหล็กอีกอันหนึ่งมันจะกระดอนกลับ คำถามคือเป็นเพราะอะไรครับ คำถามก็เพราะว่า คำตอบก็เพราะว่าแม่เหล็กสองอันนี้มันเป็นขั้วเดียวกัน มันก็เกิดการ ผลักดันกันนั่นเองนะครับถ้าเราจินตนาการด้วยภาพแอนิเมชันก็จะได้การทดลองแบบนี้ แม่เหล็ก B นะครับก็คือส่วนที่เรายิงเข้าไป ไปที่แม่เหล็ก A สังเกตมันจะไม่ชนกันระหว่าง A กับ B นะครับ เพราะว่า A และ B เนี่ยก็มี สถานะเป็นขั้วเดียวกัน นะครับ เมื่อมา B ถูกผลักเข้าไปเนี่ยมันจะชน A แต่ A มันมีแรงผลักจากขั้ว เดียวกันของแม่เหล็กเนี่ยผลัก B ออกไปนะครับพฤติกรรมอย่างนี้นะถ้าอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ A จะต้องมีขนาดใหญ่กว่า B นะครับในรูปจะสังเกตว่า A มี น่าจะมีน้ำหนักมากกว่า B นะครับเพราะว่ามันเป็นก้อนใหญ่มันมีเหล็กก้อนใหญ่อยู่ B มันบางๆนะ นะครับ ใน การจินตนาการของนักวิทยาศาสตร์ที่ ที่เอาแนวการทดลองตรงนี้มาเปรียบเทียบกับการยิงรังสีแอลฟาเข้าไปในอะตอมของ ธาตุ ทองทองคำนะครับแผ่นทองคำเปลวนะครับ ข้อสันนิษฐานหรือสมมติฐานเป็นไปได้อยู่ สองอย่าง นะครับถ้าอะตอม ประกอบไปด้วยอิเล็กตรอนกระจาย ใน อะตอมกระจายทั่วเลยนะครับ อิเล็กตรอนโปรตอนกระจายทั่วนะเอาเอาอิเล็กตรอนหรืออะไรก็ได้นะครับ มันก็จะเกิดปรากฏการณ์ก็คือ B ก็จะชนอิเล็กตรอนหรืออะไรสักอย่างกระจายออกไปข้างหลัง หรือวัตถุ ที่อยู่ในอะตอมเนี่ยกระจายไปข้างหลัง เพราะนั้นการทดลองที่ได้ เราจะเห็นรังสีที่ไปกระทบด้านหลังเท่านั้น การทดลองนี้นะครับ จะเป็นการทดลองที่สนับสนุนว่าทฤษฎีอะตอมที่บอกว่า อิเล็กตรอนกระจายอย่างสม่ำเสมอทั่วๆ จริงหรือเปล่านะครับ นะครับ แต่ปรากฏว่า เมื่อทำการทดลองจริงนะครับ ตั้งสมมติฐานก็คือ B เนี่ยเป็นรังสีอัลฟา A ก็คือ อะตอม นะครับ อะตอมในสมัยนั้นบอกว่าเออมัน มันประกอบไปด้วย อิเล็กตรอนและก็โปรตอนนะรู้จักแล้ว จากที่ทอมสันทดลองนะครับ เมื่อยิง B เข้าไป หรือยิงแอลฟาเข้าไปแอลฟามีประจุสี่บวก แล้วปรากฏว่ามันเกิดกรณีแบบนี้ อัลฟานะครับแทนที่จะ ชน วัตถุหรืออะไรสักอย่างที่อยู่ในอะตอม ก็คือ A เนี่ยกระดอนออกไปข้างหลังไม่ครับ มันกลับ กระดอนย้อนหลังกลับมา นั่นแสดงว่า A จะต้องมีประจุมากกว่า B แน่ๆในเมื่อ B มีอัลฟาสี่ตัวเอ้ย B มีโปรตอนสี่ตัวนะครับสี่ตัว แสดงว่า A ต้องมากกว่านั้น ก็เหมือนกับเอา ก้อนหินเล็กๆไปชนกับก้อนหินใหญ่ๆก้อนหินใหญ่ๆ อยู่เฉยๆก้อนหินเล็กๆก็ต้องกระดอนกลับไปเรื่องปกตินะครับ ทีนี้มาลองดูการทดลองถัดไปนะครับ อ่าพอการทดลองครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองเนี่ยนะครับเป็นการทดลองที่ ยิงรังสีอัลฟาไม่กระทบไม่ตรงไปที่ อะตอมโดยตรงแต่ยิงแบบเฉียดๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเกิด ลักษณะการทดลองที่คล้ายกับการทดลองนี้เลย นะครับ มันพออัลฟายิงเข้าไปเกิดโค้งออกไป เพราะนั้น เเราจะพบว่ารังสีถ้าเป็นอัลฟานะครับถ้าสมมตินี้เป็นฉากนะข้างบนนี้เป็นฉาก อัลฟายิงเข้าไปก็ไปกระทบที่ฉากเพราะนั้น หลังฉากก็จะกลายปรากฏ นะครับ แสงสว่างเป็นจุดสว่างเกิดขึ้น นะครับ นะเราจินตนาการลักษณะแบบนี้เป็นยังไงครับ เราจินตนาการว่า ถ้ายิง B ไม่ผ่านจุดศูนย์กลาง A มันจะเกิดการผลัก B ออกไป ทำไมถึงผลักล่ะ ข้อสมมติฐานตามกฎของคูลอมก็คือแรงระหว่างประจุ B เนี่ยเป็นแอลฟา มีประจุเป็นสี่บวก แสดงว่า A จะต้องมีประจุมากกว่าสี่บวก แล้วผลัก B ผลักในทิศนี้นะครับ ผลักในทิศนี้ เพราะนั้น B ก็จะแทนที่จะเคลื่อนที่ตรงไป มันถูกผลักก็จะเบนออกไป เพราะนั้นการทดลองนี้นะครับ เสมือนกับเป็นการทดลองจริง หรือจินตนาการจริงเข้าไปในอะตอม ว่าแอลฟาที่ยิงเข้าไปในอะตอมเนี่ยถูกอะตอมผลักออกมา นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นถ้ายิงไม่ตรงไอ้อะตอมเลยกลางอะตอมเลยมันก็จะเบี่ยงเบนนะครับ ยิ่งถ้า เอาแนวการยิงยิ่งไกลเท่าไหร่เบี่ยงเบนยิ่งน้อยลงนั่นแสดงว่า มันบ่งชี้ว่าแรงระหว่างประจุเนี่ยเกิดขึ้นจริงตามกฎของคูลอม นะครับ เพราะฉะนั้นการทดลองนี้ก็เป็นการทดลองที่จำลองการทดลองในการยิงแอลฟาเข้าสู่อะตอมจริงๆ จึงเป็นเหตุผลที่ว่า รัตเทอร์ฟอร์ดนะครับ ได้ อธิบายเพิ่มเติมจาก ทฤษฎีอะตอมของทอมสัน ทอมสันบอกว่าไงครับ ทอมสันบอกว่าอะตอมประกอบไปด้วยวัตถุกลมๆ มีอิเล็กตรอนโปรตอนกระจายสม่ำเสมอ แต่ รัตเทอร์ฟอร์ดบอกว่ามันมี วัตถุชนิดหนึ่ง ที่อยู่ตรงกลางมีขนาดใหญ่กว่าแอลฟา เขาเรียกวัตถุนั้นก็คือนิวเคลียสของอะตอม ซึ่ง การทดลองนี้มันบ่งชี้ว่านิวเคลียสของอะตอมมีประจุเป็นบวก นั่นหมายความว่า รัตเทอร์ฟอร์ดได้ เขียนทฤษฎีอะตอมของตัวเองขึ้นมาทีว่าตรงกลางของอะตอมเนี่ยจะต้องเป็น โปรตอนนะครับรวมอยู่ด้วยกัน ส่วน อิเล็กตรอนก็อยู่รอบๆนะครับอยู่อาจจะโคจรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่เป็นที่แน่ชัดว่า ตรงกลางของอะตอมก็คือเป็น นิวเคลียสนะครับซึ่งเป็นที่อยู่ของ ประจุบวกหรือโปรตอนทั้งหมดเลย นะครับแน่นอนครับถ้าเป็นเช่นนี้ จินตนาการนี้ ก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นเช่นเดียวกันเนื่องจากว่ามันมีทฤษฎีที่ขัดแย้งหลายอย่างนะครับ อ่ะนะครับ นะครับมีทฤษฎีหลายๆทฤษฎี ที่เกิดข้อขัดแย้งกับทฤษฎีอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดนะครับรายละเอียดอยู่ในชีตชุดที่สามนะนักเรียนที่ ครูแนบไฟล์เข้าไปแล้วจำไม่ได้ว่า น่าจะเป็นคราวที่แล้วนะครับ อ่ะอะไรบ้างอ่ะหนึ่งนะ การที่อิเล็กตรอนโคจรรอบๆหรืออยู่รอบๆแล้วหมุนๆนะครับ หมุนอย่างเงี้ยมันก็จะเกิด แรงสู่ศูนย์กลางนั่นหมายความว่า แรงสู่ศูนย์กลางก็คือความเร่งสู่ศูนย์กลางนั่นเอง ตามวิชาไฟฟ้าเขาบอกว่า วัตถุที่มีประจุถ้ามันมีความเร่งเมื่อไหร่มันจะปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมานะครับ แล้วพลังงานมันก็จะลดลงสุดท้ายมันจะชนนิวเคลียสในที่สุดซึ่งความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนี้ไม่ได้ชนนิวเคลียสนะครับ ข้อที่สองก็คือ ทฤษฎีนี้อธิบายโครงสร้างอะตอมไม่ได้ว่าเป็นแบบใด รู้เพียงแค่ว่าตรงกลางเป็น โปรตอนรวมกันอยู่ นะครับ แล้วที่สำคัญนะ อธิบายการเกิดสเปกตรัม ที่เราเรียนคราวที่แล้วไม่ได้นะครับ อธิบายการดูดกลืนพลังงานไม่ได้อธิบายปฏิกิริยาเคมีไม่ได้ แล้วที่สำคัญข้อหนึ่งที่ ที่สำคัญมากที่สุดนะครับ ในนี้ไม่ได้เขียนก็คือตรงกลางของนิวเคลียสเนี่ย มีประจุบวกรวมอยู่กันได้ยังไง ทั้งที่ประจุบวกเนี่ยมันเป็น มันเป็นแรงผลักกันอะประจุบวกกับบวกตามกฎของ คูลอมบวกกับบวกอยู่ใกล้กันไม่ได้ มันจะหลอมรวมกันอยู่ด้วยกันได้อย่างไร ตรงนี้รัตเทอร์ฟอร์ดก็ไม่สามารถอภิปรายได้นะครับ อันนี้ก็คือ การทบทวนที่กล่าวพูดถึงนะครับ เอาละ หลังจากนั้นนะก็ เอ่อก็มี นักวิทยาศาสตร์พยายามศึกษา หลายๆเรื่องเพื่อเอามาอธิบาย สิ่งเหล่านี้นะครับ อ่ะมาต่ออีกนะครับ ครับ สำหรับ ทฤษฎีว่าด้วยการแผ่รังสีของวัตถุดำครับ วัตถุดำคืออะไรวัตถุดำก็คือวัตถุที่ดูดกลืนพลังงาน ได้หมด มีพลังงานเข้ามาใกล้ตัวมันเมื่อไหร่มันดูดได้หมดเขาอธิบายว่ามันเป็น โพรง หรือถ้ำ อย่างอย่างที่ว่าไปแล้วนะครับ ดูดกลืนพลังงานทั้งหมดเลย เป็นศูนย์เลย นะครับ จนกระทั่งแม็กพลังเนี่ยบอกมองเห็น ปรากฏการณ์อะไรหลายๆส่วนนะครับ เขา ก็ตั้งสมมติฐานว่าไม่จริงหรอก วัตถุดำเนี่ยนะครับ วัตถุดำเนี่ย มันจะต้องรับหรือปล่อยพลังงานได้เฉพาะบางค่าเท่านั้นมันไม่รับได้ทั้งหมดหรอก มันรับเฉพาะบางค่า นะครับโดยเขาเรียก สมมติฐานของเขาเนี่ยนะครับว่า มันจะต้องรับค่าเป็นบางค่าโดยเอาค่า คงที่ของเขาเนี่ยคงที่ของแพลงก์ก็คือ หกจุดหกสาม คูณสิบกำลังลบสามสิบสี่ คูณด้วยความถี่เข้าไป นะครับ ได้ความถี่ก็คือ อันนี้คือพลังงาน นะครับ เป็นควอนตัมของพลังงาน นะ E เท่ากับ เอส เอฟ นะครับ S คือค่าคงที่ของแพลงก์ นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือพลังงาน ของ วัตถุดำที่ดูดกลืนเข้าไปหรือคายออกมานะครับ ตามทฤษฎีเดิมแล้วเนี่ยมันจะต้อง ได้ทุกความถี่ ทั้งปล่อยพลังงานทั้งดูดพลังงานเนี่ยทุกความถี่เลย นะครับต่อเนื่อง จะเป็น ความถี่พันเฮิรตซ์พันหนึ่งเฮิรตซ์พันสองเฮิรตซ์พันสามเฮิรตซ์ ไปเรื่อยๆจนกระทั่งสี่พันเฮิรตซ์ แต่พอแพลงค์มาอธิบาย ครับ เขาไม่ได้คิดแบบนั้นเขาคิดเพียงว่า ไม่เลย มันจะต้องเป็นบางค่าเท่านั้น เช่นสอง สาม สี่ สองจุดห้าไม่มี สองจุดหนึ่ง ไม่มี สองจุดสอง ไม่มี สอง สาม ระหว่างสองจนถึงสามไม่มีมีสองแล้วก็ไปสามเลยแล้วก็ไปสี่เลย เป็นจุดๆไปเป็นจุดๆเป็นพอยๆไป นะครับ อันนี้มันทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน ซึ่งเดิมทีไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะตอมเลยนะครับ จนกระทั่ง ไอน์สไตน์เอาทฤษฎี การดูด แผ่พลังงานของไอ้เจ้าวัตถุดำเนี่ยมาอธิบาย ทฤษฎีของเขาในรูปแบบของพลังงานนะครับ นะในในในปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะแล้วก็ ลักษณะแนวแนวควอนตัมตรงเนี้ยของพลังเนี่ยมาอธิบายปรากฏว่าอธิบายได้ เป็นที่ยอมรับว่าอ้าวทฤษฎี ทฤษฎีของแพลงเนี่ยจริงนะครับใช้ได้นะครับเป็นที่ยอมรับ นะครับเนี่ยประวัตินะครับไปดูเองนะครับในชีต ครับ อ่ะโอเค วันนี้เดี๋ยวมาทำแบบฝึกหัดกันนะครับนักเรียนจะต้อง อืมตอบคำถามกี่ข้อเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าข้อนะครับ ส่ง หลังจากนั้นนะครับ คราวหน้าเราจะมาสอบหลังเรียนกัน นะครับ อย่าลืมนะครับสองชั่วโมงนี้ นะเขียนตอบมาเนี่ยสามข้อเขียนใน Google Class ซึ่งครูจะเอาเป็น Google Form นะครับ